ข้อใดต่อไปนี้เป็นตัวประกอบหนึ่งของ x กำลังสี่บวก สี่ y กำลังสี่ นี่ x กำลังสี่บวก สี่ y กำลังสี่อ่ะ x กำลังสี่ก็บวกกับ สี่ y กำลังสี่ ก็แยกได้เป็น x กำลังสี่ก็คืออ่า หน้ากำลังสองอ่ะ ก็บวกกับ สอง y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้ ก็เป็นหน้ากำลังสอง บวกกับสอง หน้าก็คือ x กำลังสองบวก หน้ากำลังบวกสองหน้าหลังหลังก็คืออย่างนี้ แล้วก็บวกด้วย สอง y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมตัวนี้เพิ่มเข้ามา ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเราก็ต้องลบออกไปลบด้วย สองกำลังสองอ่าสองคูณสองก็ได้สี่ก็สี่ x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสองอย่างนี้ เพราะนั้นในตัวนี้ยุบอ่าอันนี้ก็ยุบยุบก็เหลือเป็น หน้ากำลังสองก็บวก กับอ่าหลังก็คือ สอง y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้ ก็ลบด้วยอันนี้ก็คือก็เป็น ก็เป็นสองแล้วก็ x y ทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นผลต่างกำลังสองก็ได้เป็น x กำลังสองบวก สอง y กำลังสอง ลบด้วย สอง x y ตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้เหมือนเดิม สอง y กำลังสองแล้วก็ บวก สอง x y ตัวหนึ่งนะ เพราะนั้นคำตอบ คำตอบเป็นอะไรก็ดูเอานะ